สวัสดีครับ พี่น้องครับอาจารย์ครับ บ่ายสองโมงกว่าครับพานกออกมาเลาะๆแถวบ้านนี่แหละ แบบเจ้าเรียกคำคูคำ สภาพอากาศนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยลมครับ เนี่ยผมใส่ไปต้นเสียกนี่ครับนี่ นี่ มีโอกาสตั้งกล้องครับมือนี่ กล้องซูมก็มีแต่ใดเท่าใดล่ะล่ะครับ บ่ได้ตั้งจักเทื่อ ป่านนี้มือนี้มีโอกาสมาผู้เดียวก็เลยมาตั้งครับนี่ นี่ เห็นแตะค้อนพะเนียดก็ดอยอยู่นี่นกก็อยู่นี่แหละครับ สิมีนกมาบ่ครับลมแห้งหลาย บินเดียวครับมือนี้ทีมงานยากเบิด ของผมก็ช่วงเช้าที่ภารกิจช่วงบ่ายก็ยังได้ออกครับ เพิ่นก็ขันให้อยู่ครับกอกกอกนี่ละ ใส่แล้วก็เลยมาตั้งกล้องลองเบิ่ง นี่เป็นแนวใดครับ <laughs> รุ่นน้ำกันครับผมอาจารย์หมานบ่หมานครับ นะครับอาจารย์เบิ่งเอาเด้อลมครับอุ้ย เฮ็ดจังไดบาด นกก็ขันแหน่บ่ขันแหน่ครับ ตั้งกล้องห่างจากเพิ่นก็จัก ร้อยเมตรนี่แหละครับ มีโอกาสก็ตั้งลองเบิ่ง ไม่อยากขันทำบุญละแม่ผมว่าอยู่นี่ ลมป่านนี่ นกขันอยู่ทั้งไตพุ่นครับอุ้ยไก่กันอยู่ นกต่อก็ เอามาเคาะสนิมไปเรื่อยๆเลย ถือกลมก็ขันแหน่บ่ขันแหน่ครับ เอามีแต่กล้องซูมเนี่ยเด้อพี่น้องมันเป็นมืดๆครับ ผมมาหลีอยู่น้ำพุม บ้านนี้ก็ บ่มีแต่ไม้แหละครับบ่มีงบซื้อ มีแต่กล้องซูมนี่แหละโดนๆอย่างทีเดียวมาติด ตั้งเบิ่ง มื้อนี้ก็เลยลองเบิ่งครับ เอาสิตัดเป็นบางช่วงบางตอนเด้ออาจารย์ ยังบ่ได้มีนกมาจักตัวครับอาจารย์ การใส่ก็ใส่ยังได้ก็ได้อยู่ดอกครับแต่ว่าคันเดียวกล้องมาซูมมาตั้ง ติดกล้องนี่ หามุมยากยากครับที่จะถ่ายให้ได้เห็น พะเนียดก็เลยได้ใส่แบบ แบบบ่บ่ดีปานใดนะครับอาจารย์ มันหามุมตั้งกล้องยากครับ เอาเพิ่นก็โยนหาอยู่ครับ รุ่นต่อไปหาที่มีมาครับ เอา ครับอาจารย์ เจ้าเรียกคำคู่คำคู่ครับ มีเสียงนกป่าคู่ตอบอยู่ครับอาจารย์ พิจว่าบ่ได้ใส่งามักครับเอา มาแล้วครับมาแล้ว บ่กล้าเว้าดังเด้อครับรุ่นครับผม อยู่ทางใดล่ะ โอ้ยบินอ้อมทางพี่ครับโอ้ย เรียบร้อยครับผม สุดยอดเลยครับอาจารย์อยู่ทางเทิงครับ เรียบร้อยกับเจ้าเรียกคำคูคำครับ เสียงนกก็ที่แม่นเสียงกลางลงเหรอครับ มันจับอยู่ทางเทิงครับ เอาคู่ใหญ่เลยบานนี่ เออใส่เวลาชั่วโมงหนึ่งครับ เอ้ยนี่นี่นี่มันอยู่ทางเทิงนี่ครับนี่ เอา มาแล้วครับคู่อย่างเดียวเลยบานนี่ หวน เออกล้องก็ได้เนาะ โอ้นก บินมันเข่าทางหลังครับ หางาใส่ยากเดี๋ยว ไปเอาน้ำกันครับอาจารย์ ยังมีอีกตัวหนึ่งครับ อยู่ในต้นนั่นแหละครับเป็นเสียงกลางๆมานี่ นี่มันหลุดหรอบ่ เอา ไปเอาเบิ้งน้ำกันครับผมเดี๋ยวผมปลดกล้องซูมออกก่อนครับอาจารย์ อืมครับปลดกล้องซูมออกแล้วพูนคิมิมอยู่พุ่นครับพุ่นต้นพุ่น เอาตัดภาพไปพุ่นเลยครับ เพิ่นยังคู่จนจนอยู่ครับพี่น้อง อย่าบอกว่าตีพลาดเด้อเห็นโดดลงคักปานนี่ นี่ครับอาจารย์ ใช้ไว้ต้นนี้ครับ บัดมามันคือมาพร้อมกันครับเท่น เนี่ย เดี๋ยวผมมาลงไม้เบิ้งครับ โอ้ยบัดมามาพร้อมกันบ้าน มาแล้วครับอาจารย์ครับ นี่ครับอาจารย์ ตัวตนเพิ่นครับ เดี๋ยวผมปลดก่อนเด้อครับกับเจ้าเรียกคำคูคำออกไฟที่หกแต้มที่สี่ครับเคาะสนิมไปเรื่อยๆครับผม สุดยอดเง่าแน่เด้อพี่น้องคลิปนี้ <laughs> อ่า เข้าถุงเรียบร้อยครับอาจารย์ เฉลยเจ้าเรียกคำคูคำ สุดยอดครับแต้มแรกมาแล้วครับผม สิใส่เบิ่งอีกจังไม่ก่อนครับเป็นยังไงจังว่ากันอีกครับผม บ่ไก่บ้านครับ สิไปทางนี้ละ ไปทางนี้บ้านนี้ครับ